Indie World Showcase ของ Nintendo ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมามีหลายเกมถูกปล่อยออกมานะครับแต่ว่ามีอยู่ แปด เกมที่น่าสนใจ ซึ่งมีเกมอะไรบ้างวิดีโอนี้ The Moof มาพรีวิวให้ฟังกันครับ เริ่มต้นกันที่เกมแรก Aerial Knight Never Yield เกมที่เรารับบทเป็น Wally ชายหนุ่มที่ต้องตามหาสิ่งที่เขาสูญเสียไปผ่านการเดินทางอันรวดเร็วของเกม โดยสิ่งที่เขาเจอจะเป็นการบอกเล่าโลกของเกมให้ผู้เล่นได้เรียนรู้ Aerial Knight Never Yield นั้นเป็นเกมแนว ทรี ดี Side Scroller Speed Run ที่ผสมผสานการวิ่ง กระโดด สไลด์ และการโชว์ทักษะของตัวเอกเพื่อผ่านอุปสรรคและสิ่งกีดขวางต่างๆ เกมนี้มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ เกมที่ สอง Ollie Ollie World เกมที่มาในคอนเซปต์ของ Flip and Flow ที่จะให้ผู้เล่น Create ตัวละครของตัวเอง แล้วก็ออกไปโลดแล่นบนสเก็ตบอร์ดนะครับ วิธีการเล่นนั้นอยู่บนพื้นฐานของ ทู ดี Action Platformer เราจะได้ผจญภัยไปใน World of Radland โดยมีเป้าหมายในการตามหา Nirvana ซึ่งระหว่างทางในแต่ละด่านเราจะได้เจอกับสภาพของฉากที่หลากหลาย ภูมิประเทศที่ไม่เหมือนกัน และเส้นทางที่เป็นตัวเลือกมากมายให้กับผู้เล่น ทางผู้พัฒนายังย้ำว่าผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเล่นไม่ได้ เนื่องจากด่านจะเริ่มจากง่ายเพื่อให้ผู้เล่นได้เข้าใจพื้นฐานการเล่น แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ อีกทั้งถ้าเล่นจนโปรแล้วเขาบอกว่าคอมโบท่าทางการเล่นแบบพิเศษก็จะมีให้กว่า หนึ่งร้อย ท่ากันเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้ Ollie Ollie World นั้นมีกำหนดการวางจำหน่ายในช่วงหน้าหนาวของปีนี้ เกมที่ สาม Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge เห็นตัวอย่างเกมนี้ครั้งแรกผมก็นึกว่าเขาเอาเกมเก่ามาทำ remaster หรือเปล่านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่าทางผู้พัฒนาเอาเกมนินจาเต่าทั้ง สี่ คนมาทำใหม่ แต่ด้วยปณิธานที่ตั้งใจจะรักษาความคลาสสิกของเกมในยุค แปดสิบ เอาไว้ พวกเขาก็เลยเลือก Art Direction ออกมาเป็นแบบดั้งเดิมเลย ตัวเกมนั้นเป็นแอคชั่นต่อสู้แบบผ่านด่านที่วัยรุ่นยุค เก้าสิบ น่าจะคุ้นเคยกันดี เราจะได้เลือกตัวเอกทั้ง สี่ คนที่มีอาวุธและก็ skill ไม่เหมือนกัน จากนั้นก็ลงไปเล่นแบบผ่านด่านไปเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ฉากหลังคาหรือท่อระบายน้ำในแมนฮัตตัน โคนี่ไอซ์แลนด์ ไปจนถึง Dimension X กันเลยทีเดียว ตัวเกมยังรองรับผู้เล่นได้ถึง สี่ คนด้วยนะครับ ทีนี้ในฝั่งของตัวร้ายก็ยังมีบอสใหญ่อย่างแครงแล้วก็ Shredder กับลูกสมุนของพวกเขาที่เราจะต้องฝ่าฟันเอาชนะไปให้ได้ ทว่า Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge นั้นยังไม่มีกำหนดการวางจำหน่ายที่แน่ชัดออกมานะ เกมที่ สี่ Cris Tales เกมนี้แหล่งข้อมูลบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดจะถูกเล่าผ่านตัวละครแม่มดแห่งกาลเวลาคริสเบลที่ได้รับการปลุกพลังแห่งกาลเวลาขึ้นมานะครับทำให้คริสเบลนั้นสามารถแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆในโลกอดีตปัจจุบันและอนาคต พร้อมกับการออกผจญภัยไปกับเพื่อนร่วมทางในดินแดนแห่งคริสตัลทั้ง ห้า อาณาจักร และหยุดยั้งจักรพรรดินี Time Empress ก่อนที่เหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวจะเกิดขึ้น ตัวระบบการเล่นนั้น Cris Tales ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Chrono Trigger Final ห้า และก็ Valkyrie Profile นะครับรวมถึงเกมยุคใหม่อย่าง Bravely Default แล้วก็ Persona ห้า เราจึงได้เห็นกลิ่นอายของความเป็น เจ อาร์ พี จี ในเกมนี้ โดยรูปแบบการเล่นก็จะเป็น Turn Based Combat ที่เอาระบบเวลามาจับคู่ให้มีสีสันมากขึ้น เพราะนอกจากทักษะของตัวละครในทีมแล้ว การเลือก timing ให้กับศัตรูเช่นการย้อนอดีตหรือว่าเร่งไปสู่อนาคตให้กับร่างของศัตรูก็เป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของเกมเกมนี้ครับนอกจากนั้น Cris Tales ยังมีกำหนดการวางจำหน่ายเอาไว้ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่จะถึง อีกทั้งใครที่อยากลองเล่นก่อนก็สามารถโหลด demo มาทดลองเล่นได้อีกด้วยครับ เกมที่ ห้า Labyrinth City Pierre the Maze Detective ผมเลือกเกมนี้มาเพราะชอบสีสันและก็งานภาพของเกมที่แปลกตาดีนะครับ เหมือนเรากำลังดูงาน art ของศิลปินที่อยู่ในรูปของเกม เรื่องราวทั้งหมดนั้นเล่าถึงปีแอร์นักสืบที่ต้องไขปริศนาหาทางไปต่อเพื่อตามหาศิลาเวทมนต์ที่หายไป ก็จะต้องเผชิญหน้ากับคู่ปรับที่เป็นวายร้ายของเกมอย่าง มิสเตอร์ X ระหว่างการผจญภัยเราจะได้เจอกับตัวละครน่ารักมากมายครับด้วยระบบการเล่นแนว interactive และการค้นหาไอเทมที่เก็บซ่อนเอาไว้ โดยการพยายามไขปริศนาต่างๆในแผนที่ ซึ่งนอกจาก puzzle แล้ว Labyrinth City Pierre the Maze Detective ยังมี Hidden Object ที่ซ่อนเอาไว้กว่าร้อยชิ้น ทั้งนี้ตัวเกมยังไม่มีกำหนดการวางจำหน่ายที่ชัดเจนเช่นกันครับ เกมที่ หก Getsu Fumaden Undying Moon เกมนี้บอกเลยว่าผมจัดแน่นอนนะครับ คือแค่เห็น art style เห็นแนวทางการเล่นแบบ Side Scroll Action แบบนี้มันจะอดใจได้ยังไงคุณผู้ชมครับ ยังไงก็ตามพอไปอ่านคำอธิบายมันก็มีคำนั้นขึ้นมาอีกแล้วครับ ใช่ครับ roguelite เอาอีกแล้วแต่ว่าช่างอะครับ ยังไงก็ซื้อมาเล่นแน่นอน Getsu Fumaden Undying Moon นั้นมีจุดเด่นตรงงานภาพที่เป็น traditional Japanese นะครับตัวเนื้อเรื่องนั้นเล่าว่าพระเอกนั้นเป็นหัวหน้าผู้พิทักษ์จากโลกมนุษย์ที่มาพร้อมกับอาวุธและก็พลังของเกตสึเขาได้รับหน้าที่ให้เดินทางไปยังนรกเพื่อจัดการกับเหล่าปีศาจที่เป็นต้นตอของหายนะของโลก ทั้งนี้ตัวเกมได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมดั้งเดิมในเวอร์ชัน Famicom อีกทั้งถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะ นี่เป็นเกมในรอบหลายปีของโคนามิที่ผมเห็นแล้วเอออยากเล่นครับ ทั้งฉากต่อสู้ทั้งการออกแบบบอสนั้นน่าสนใจมาก ตัวเกมยังมีระบบอัปเกรดอาวุธ อัพเลเวลตัวละคร การเรียนรู้วิธีการใช้ skill แล้วก็อาวุธต่างๆ ที่เอาไว้รับมือกับศัตรูที่มีลักษณะเฉพาะตัว ทั้งนี้ตัวเกมมีกำหนดการวางจำหน่ายใน Nintendo Switch ปีหน้า แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นแบบ Early Access ก็เข้า Steam วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ได้เลยครับ เกมที่ เจ็ด Oxenfree ทู Lost Signals เกมภาคต่อของ Oxenfree ที่ว่าด้วยเหตุการณ์ของกลุ่มวัยรุ่นที่ดันเปิดประตูมิติเข้าไปสู่โลกวิญญาณได้สำเร็จ จนนำพาพวกเขาไปเจอกับเหตุการณ์มากมายทว่าเรื่องราวในภาคที่ สอง นั้นห่างจากภาคแรก ห้า ปี ตัวเกมจะเน้นการพูดคุยสำรวจฉาก ตัวเลือกตัดสินใจที่จะมีผลต่อเนื้อเรื่อง รวมทั้งการจูนสัญญาณวิทยุที่เป็นไฮไลท์ของเกมด้วย จนทำให้ตัวเอกได้เผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับ โดย Oxenfree ทู Lost Signal มีกำหนดการวางจำหน่ายภายในปีนี้ครับ แต่ก็ยังไม่ได้ระบุวันที่ที่ชัดเจนนั่นเอง เอาละครับ และก่อนจะไปถึงเกมสุดท้ายนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก การ์ดจอ มอนิเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมาย โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้โค้ด สี่ เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทับไม่งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยถ้าใช้โค้ด The Moof ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทอีกด้วยนะ เอาเลยครับ เกมสุดท้ายขออนุญาตไม่อธิบายเยอะกันแล้วกัน เพราะนี่คือการกลับมาของ The House of the Dead Remake นั่นเองคุณผู้ชมครับ เกม Point and Shoot ที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักเกมนี้ดี เอาละครับ ท้ายสุดวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Tyrion! I must compliment you. I didn't think you could make it this far. However, this is it. Let's see how good you really are.